ตั้งอกตั้งใจมาแต่เช้ามัน ที่ใส่บาตร ใจก็ปลื้มนะรู้ว่าเราทำบุญนะ จิตใจก็ปลื้ม คนทำบุญทำกุศลนี่เพื่อสร้างสมความดี ไว้กับเรา ถ้าเราไม่สร้างสมความดี มันนบหาก็ไม่เจอ เออถ้าเราไม่ทำแล้วจึงนึกหาอะไรไม่มี นี่เราทำแล้ว เราทำดี ทุกอย่างเป็นของเรา เอ่อของเราหมดถ้าเราไม่ทำพระพุทธเจ้าว่า ไม่มีที่เขาสวดเห็นไหมก็สวด เวลา ทานศพทานอะไรค่ะ ก็กุศลธรรมา อกุศลธรรมาอัปปยากตาธรรมา เออ นั่นแปลว่าไงก็ควัง นึกว่าให้ศพควังนึกว่าให้คนตายควัง ที่ที่ท่านบอกให้คนเป็นขวัง เออไม่ใช่ให้คนตายขวัง เออคนตายแล้วมันขวังอะไรมันตายแล้ว เออให้คนเป็นขวังว่าเนี่ย เนี่ยนอนอยู่เนี่ย ตัวอย่างว่าคนตาย เกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเออนอนอยู่นั่นปล่อยแล้ว เออทำอะไรก็ทำแล้ว แต่พวกเราเออพวกเราที่อยู่ข้างหลังเนี่ย ทำเสีย เดี๋ยวมันเหมือนคนนั้นอีก เหมือนคนนั้นอีกมันตายแล้วมันทำไม่ได้แล้วมันแข็งแล้วนั่น ไม่ได้เอาไปเผานั่น เออไม่ได้เอาไปเผานั่น เนี่ยเขาจึงไว้สร้างไว้กุศลธรรมา ก็คือผู้ฉลาด ผู้ที่ฉลาด ทำผู้ไม่ฉลาดก็ไม่ทำเห็นก็ไม่ทำ เขาไม่รู้มืด นั่นนะมืดทั้งกลางวันกลางคืนไอ้เรานี่ผู้เบิกบานผู้สว่างเราทำเราไม่รอ เราทำคุณงามความดี เราไม่รอแล้วทำเลย เป็นของเราสมบัติเนี่ย เกิดในภพใดชาติใดอาศัยเนี่ยไปเกิดในเป็นลูกเศรษฐีมหาเศรษฐี เนี่ยสมบัติพอได้จึงไปได้ สมบัติไม่พอไปไม่ได้ไปเข้าท้องก็ไม่ได้ เป็นลูกเศรษฐีมาเศรษฐีไม่ได้ที่เป็นใหญ่เป็นโตก็ไม่เป็นไม่ได้เพราะไม่มีสมบัติ เนี่ยก็จึงให้สร้างสมบัติ คุณงามความดีนี้แหละโยนให้ไปที่ดี ไปสวรรค์บ้างไปพรหมโลกบ้าง ไปนิพพานบ้าง แต่ไม่มีความดีที่ไปได้ไงเออเนี่ยสร้างสมไว้ให้มากตุนไว้มากเราได้ไปอยู่สวรรค์ก็นาน หลายหมื่นปี เออเราไปกินนึกเอาอะไรเราต้องการนึกเอาก็อิ่มแล้ว นึกเอาอิ่มแล้วหมดบุญบนสวรรค์ค่อยลงมาพบพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปคุณ เออหลายหมื่นปี นั่นแหละจึงว่าให้พากันทำ ทำความดีนี่แหละต้องทำ ให้ฉลาดเสียอากุลอากุศลอากุศลธรรมานี่อากุศลนี่ ทำแต่บาปตัวนั้น ตายไปตกนรกหมกไหม นั่นแหละเพราะว่าเลือกแขวนจิตใจ เป็นมนุษย์นี่สูงค่ะมนุษย์นี่โสมนุษย์โสจิตใจสูง จิตใจมันเป็นเทโวเป็นสัพพมาเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นได้ มนุษย์เราทำได้มันก็อยู่กลางโลก กลางนรกกลางสวรรค์กลางพรหมโลกกลางนิพพาน นี่แหละอยู่นี่ เรารู้ไว้ เราทำเนี่ยเนี่ยก็จึงให้ทำสมาธิไป หายใจตั้ง สงบเนี่ย ดึงเข้ามาสิ่งไหนมันไปไม่หยุดดึงเข้ามา ดึงเข้ามา บริกรรมเข้ามัดเอาไว้พุทโธมัดธัมโมมัดสังโฆมัดมัดเอาไว้ ยันไปเอาตัวไหนก็ได้พุทโธพุทโธพุทโธก็ได้จนหลับ ตื่นขึ้นมาเอามันอีกทำอยู่นั้นเดินก็ว่านั่งก็ว่า นอนก็ว่านั่นแหละ จะได้มันมาอยู่ต่อไปไม่ว่าก็มันอยู่แล้วพอเราทำเชื่องแล้วเออ เนี่ยมัดเอาไว้พุทโธมัดธัมโมมัดสังโฆมัดว่าสามหนแล้วก็รวมพุทโธพุทโธพุทโธไปอืมนี่แหละเพื่อทำเพื่อสร้างสติให้แน่นหนาไว้ อืมถ้าสติไม่แน่นหนามันดึงไปได้ มันดึงออกนอก ดึงเข้ามาให้มันอยู่กับเราเถอะเราจะได้เป็นที่พึ่งของเรา คนไม่มีที่พึ่งบ่แล้ว ใจ เลื่อนลอย จิตใจเศร้าหมองจิตใจนั้นไม่มีความสุข เราต้องการการความสุขเราก็ต้องทำให้มาก นี่แหละ เอารับพรก่อนวันนี้อย่าให้พรก่อนอย่าไปทำงานกันช้า เดี๋ยวตอนเที่ยงค่อยมาอีกยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ เอเชตังปฏิตังตุมังทิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจานโตปนาระโส ยะถามณิโช ติระโส ยะถา
สัพเพ เต โย วิ วัจจันตุ
โดสั
สั
งปะ
พพะโร
โร โค
วิ
เว
นั
นะ
ส
สะ
ตุ
ตุ
มา
มา
เต
เอ
ภ
ภา
วั
วัต
ตวั
วันต
นต
รายโย
รา สุ
สุขี
ขี เด
กายโยโก
กา ยุโก ภ
ภาวะตาภิ
วะภิวา
วา ทานาสิ
นาเส เด
เล
สเนจังบุ
อาปจาย โน
จ
จ ตารโ ธรรม วัฏ นันติอายุวันโน
ติ
สุขัง ภา ละ สัพพมุตานุภาเวนะ สัพพธัมมา
บาธรรมา นุภา
นุภาเว
เว
นะ
นะสัพพสังฆา
อานุภา
นุภา เว
เวนะ
นะพุ
พุ
ทธ
ทธ
รัต
รัตนัง
นัง
ธรรม
มารต
รัตนัง
นังสังฆรัต
สังฆ รัตนัง
นังเต
เอนังรัต
นังรัต
นา
นะ
นะ
นังอ
อานุภา
นุภา เว
เวนะ
นะจตุรา
ราเส
เส เตส
ติสนะ
หัสสะธรรม
มา
ขันธา
คันธานุภา
นุภา เว
เวนะ
นะปิตาก
ตายานุภา
ตายา ภา เว
เวนะจินาสา
นะชิน สา ว
วกานุภา
กา นุภาเว
เวนะ
นะสาเป เต โร
กาสาเม
กา เบ เต
เต ปยาสาเม เต อันตรายาสา
เป
เม
เต
เต
โอปั
อุปา
ตต
นาวาสาเม
วา เบ เต
เต
โด
เนเม
นิเม ตา
ตา
สาเป
สา เม เต
เต อว
อวมังคละ
มะ การา
เวนาสันตุ
วินาส ตุอายุวัต
ตาโก
โก
ตานาวา
นาวัต
ตาโก
โก
เสเรวาตาโก ยสวัตตาโก ภาลวัตตาโก วันนาวัตตาโก
สุขาวาตาโก
กาวัต ตาโก โห
โห ตุสา
ตุสา
ป
ปะทาโน
ดา คาโร
กาโร
คาพ
กาป
ยา
ยา
เว
เว
ราโสกาส
ราโส กา สา
ตุโจปะ
จุจุปัตน
อาวา
วะ อเน
เนกา
กา
อันตระ
อันต รายา
ปิเวนา
สันตุจเต
ตุจ
ยะสะ ชยเสติตานังลา
พังโส
ปังโส
ทิภ
ปะก
กายะ
ยังสุขัง
สุขังภารังสิริอายุจาวะ
อาลังสิริอายุ วันโนจะโพกังวุ
โน จะโภ กังวุ
ติ
ทิจายส
ยะส
วะ
วะสะต
วัสสะจาอายุ
วะ สา จะอา ยุ
จาเท
จะชี
วสิ
วะเส ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัพ
มาพุทธา
โนภาเวนัสตาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัพ
ปะทา
ธัมมานุภาเวนะ
สัทธาโส
เตภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ ภาเวนัสตาสุติภ วันตุเต
สาธุครับต่อไปขอให้ทุกท่านได้กล่าวนโมสามจบ แล้วแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลอีกครั้งนะครับนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้
ไปให้ทุกรูปทุกนามทั้งยี่สิบชั้น
ไปให้ทุกรูปทุกนามทั้งยี่สิบชั้น
พรหมโลกหกชั้น
พรหมโลกหกชั้น
เทวโลก
เทวโลก
มนุษย์โลก
มนุษย์โลก
มารโลก
มารโลก
ยมโลก
ยมโลก
อบายภูมิทั้งสี่
อบายภูมิทั้งสี่
มีนรก
มีนรก
เปรต
เปรต
อสุรกาย
อสุรกาย
สัตว์เดรัจฉาน
สัตว์เดรัจฉาน
และในหมื่นโลกธาตุ
และในหมื่นโลกธาตุ
กับอีกแสนจักรวาลพิภพ
กับอีกแสนจักรวาลพิภพ
ทั้งที่เป็นมนุษย์
ทั้งที่เป็นมนุษย์
อมนุษย์
อมนุษย์
รูปวิญญาณ
รูปวิญญาณ
อรูปวิญญาณ
อรูปวิญญาณ
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรู
ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรู
ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า
ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า
ขอให้ทุกรูปทุกนาม
ขอให้ทุกรูปทุกนาม
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
ขอให้ทุกรูปทุกนาม
ขอให้ทุกรูปทุกนาม
จงโมทนาในส่วนกุศลนี้
จงโมทนาในส่วนกุศลนี้
พึงได้รับประโยชน์และความสุข
พึงได้รับประโยชน์และความสุข
เช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับ
เช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับ
ณการบัดนี้ด้วยเทอญ
ณการบัดนี้ด้วยเทอญ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ